เฮ้ย
เฮ้ย แย่แล้ว
โอ้ยใครวะ
เฮ้ย คนนี่หว่า เฮ้ย คุณ คุณ คุณอยู่นิ่งๆนะไม่ต้องดิ้น เดี๋ยวเดี๋ยวฉันจะพาคุณหนีเองรอแป๊บนึงนะ เฮ้ย โอ๊ยโอ๊ย โอ๊ย โอ๊ยโอ๊ย โอ๊ย โอ๊ย เราต้องรีบออกไปจากที่นี่ ก่อนที่ไอ้สองคนนี้มันจะฟื้น โอ๊ย ไงดีวะเนี่ย โอ๊ยอยู่เฉยๆนะคุณ โอ้โห โอ๊ย ตัวหนักจังอะโอ๊ย โอ๊ย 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 อืม โอ๊ย โอ๊ยหนัก โอ๊ย โอ๊ย โอ้ โอ๊ย โอ๊ย ลูกตื่นแล้วแน่เลยอ่ะไม่ร้องนะลูกแม่มาแล้ว
บิว
คุณแอน
นั่นลูกใครอ่ะ
ตกลงเรื่องที่พี่ถามอะ ว่าไงจ๊ะ
อืม ฉัน ตกลงค่ะ
อุ้ย
ไหนบอกว่าไม่มีอะไรกับเด็กคนนี้ไง ไอ้คนโกหก
แอนใจเย็นๆ
ไม่ยงไม่เย็นมาละ เธอก็เหมือนกัน เรียนก็ยังเรียนไม่จบ คิดยังไง เอาอนาคตมาทิ้งกับคนอายุคราวพ่อ
ก็คุณมดรักฉันเนี่ยค่ะ
นี่ เขาก็พูดแบบนี้กับทุกคนที่เขาอยากได้นั่นแหละ
ไม่จริงค่ะ คุณมดบอกฉันว่าคุณมดจะเลิกกับคุณแอน แล้วก็มาแต่งงานกับฉัน
ว่าไง ไอ้ผัวตัวดี จะแก้ตัวว่ายังไง
แอน เบาๆสิอายคนอื่นเขา
ที่อย่างเงี้ยมาอาย พอกันที เลือกมาว่าจะเลิกกับมัน หรือว่าจะหย่ากับฉัน แต่คุณเนี่ยจะไม่ได้อะไรเลยสักบาทเดียว เลือก
แอนที่รัก ผมต้องเลือกคุณสิ ไม่เอานะอย่ามาโหนะ บิว ได้ยินแล้วนะบิว เธอออกไปได้ละ แล้วอย่าเข้ามาในห้องนี้อีก ไปสิ
แล้วก็ไล่นางนั่นน่ะ ออกไปจากที่นี่ด้วย อย่าให้มันทำงานที่นี่อีก
อืม อย่างนั้นน่ะ มันมาฝึกงานจะไล่ออกได้ยังไงอ่ะเสียชื่อบริษัทหมด และอีกอย่าง มหาลัยเขาจะว่าเอานะ นะนะแอนเชื่อผมนะผมบอกว่าผมไม่ยุ่งก็คือไม่ยุ่ง คุณสบายใจได้
ฮัลโหล อ๋อ โอเค ฉันไม่ลืมหรอก รอแป๊บนะ เดี๋ยวเจอกัน บาย พอดีว่าตอนเย็นน่ะ ฉันมีนัดกินเลี้ยงวันเกิดกับเพื่อนน่ะ คุณไปด้วยกันสิ
โอ้ยอยากไปก็อยากไปนะแต่ว่าดูงานดิเต็มไปหมดเลยอะเอางี้แอนไปเที่ยวให้สนุกนะแล้วถ้าอยากจะกลับก็โทรบอกผมแต่ถ้าผมเลิกงานเร็วเนี่ยผมไปรับนะไปผมไปส่งจ๊ะเอ๋
ไหนคุณบอกว่าคุณไม่ได้รักฉันไงคะ
อืมบิวพี่ต้องพูดไปงั้นก่อนแหละจ้ะเพื่ออีแก่นั้นตายใจไงน่าอย่าโกรธพี่เลยนะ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 งั้นเอางี้เพื่อแทนคำขอโทษพี่จะพาบิวไปซื้อคอนโด
ซื้อ
ใช่เพื่อเป็นการแสดงความจริงใจไงว่าพี่เนี่ยรักบิวแค่ไหนนะไปรีบไปกันดีกว่าเดี๋ยวพี่อ่ะเอารถไปจอดรอหลังบริษัทนะแล้วบิวเห็นบิวก็ตามไปแต่ระวังนะอย่าให้คนในบริษัทเห็นนะเข้าใจไหม
แล้วทำไมเราต้องหลบๆซ่อนๆด้วยอะคะ
เออนี่ <laughs> ที่พี่ทำเนี่ยเพื่อปกป้องชื่อเสียงบิวไงพี่ไม่อยากให้ใครมาว่าบิวลับหลังอ่ะพี่ไม่ชอบนะตามไปนะเดี๋ยวเพิ่งลืมตานะ
ได้ค่ะ ถึงหรือยังอะ
ถึงแล้วหนึ่งสองสาม
เฮ้ย
<laughs> เป็นไง ที่นี่ไงจ๊ะ ชอบไหม
ชอบค่ะ ชอบมากๆเลยค่ะ
<laughs> เห็นว่า ว่าพี่รักบิวมากแค่ไหน อีกไม่นานอ่ะ พี่ก็จะไปหย่ากับอีแก่นั่น แล้วก็จะมาแต่งงานกับบิวนะ ใจจ้ะ
เมื่อไหร่คุณจะหย่าสักทีอะคะ
อืม เอกสารมันเยอะอะ เธอไม่เข้าใจหรอกเรื่องการแบ่งสมบัติอะ เอานะ ใจเย็นนะ ยังไงอะ พี่รักบิวคนเดียวอยู่แล้ว
แต่ยังไงเนี่ยก็รีบหน่อยนะคะ ท้องของฉันโตขึ้นทุกวัน
อะไรนะ
ตอนเนี้ยฉันท้องได้สี่สัปดาห์แล้วนะคะ
นี่ นี่แกปล่อยท้องได้ไงวะ แปลออกซะ
ไม่นะคะ ฉันกลัว
งั้นเธอเลือกเอา ว่าจะแปลออกหรือไม่เอาออก แต่ถ้าเธอไม่เอาเด็กนั่นออกอ่ะ เราเลิกกัน
ฉันไม่อยากทำบาปอ่ะ
ไม่ทำบาปอ่ะ มานี่เลย มานี่
ปล่อยปล่อยปล่อย
มานี่ ไปซะ
เฮ้ยคุณจะให้ฉันไปไหนอ่ะคุณซื้อคอนโดให้ฉันแล้วไม่ใช่หรอ
<laughs> โง่ ใครก็จะไปซื้อคอนโดแพงๆผู้หญิงแกวะ ผู้หญิงอย่างแกเนี่ย มันก็แค่ผู้หญิงใจง่าย มันเป็นได้แค่ของเล่นของฉันเท่านั้นเลยเว้ย ไป
ปล่อยปล่อยฉันปล่อยปล่อย
ไป ไปซะ
หลังจากที่ฉันโดนไล่ออกจากคอนโด ฉันก็ต้องไป drop เรียน จะกลับไปบ้าน ก็อายพ่ออายแม่ค่ะ ฉันก็เลยต้องหางานทำ แล้วก็มาเช่าห้องเล็กๆอยู่จนกว่าจะคลอด
โถ่เอ้ย
ว่าแต่ คุณแอนเถอะค่ะ ใครทำกับคุณแอนแบบนี้เหรอคะ
ก็ไอ้ผัวสารเลวของฉันไง ฉันมีคลิป ฉันมีหลักฐานที่มันมีชู้ ฉันเลยจะฟ้องหย่ามัน แต่ว่ามันรู้ว่าถ้าฉันฟ้องหย่ามันเนี่ย มันต้องหมดตัวแน่ๆ มันก็เลยคิดจะเอาชีวิตฉัน
ฉันไม่คิดเลยนะคะ ว่าเขาจะใจร้ายใจดำได้ขนาดเนี้ย
บิว ฉันต้องขอบใจเธอมากเลยนะ ที่ช่วยชีวิตฉัน เธออยากแก้แค้นไหม ถ้าเธออยากแก้แค้นมันอ่ะ เธอตามฉันมา
ฮัลโหล เลิกงานหรือยังจ๊ะ พี่จะได้พาหนูไปซื้อคอนโดไง <laughs> อีแก่เมียพี่เหรอ อย่าพูดถึงมันเลย อีกไม่นานอ่ะมันก็ตุยแล้ว เฮ้ย นางแอน
แกฆ่าฉันทำไม
นี่
แกฆ่าฉันทำไม
นี่นี่นี่แกไม่ตายเหรอ
แกให้คนจับฉันฝังทั้งเป็น แกดูมือกับเท้าฉันสิ ฉันพยายามดิ้นหนีออกจากโลงศพ แต่ฉันก็หนีไม่รอด แกฆ่าฉันทำไม แกฆ่าฉันทำไม
เฮ้ย ก็ใครใช้แกฟ้องสมบัติฉันไม่หมดเลยเหรอวะฉันไม่เหลือตังค์สักบาทเลยอ่ะ ฉันต้องฆ่าแกดิ
ภาพและเสียงคมชัดเลยค่ะคุณแอน
น้องบิว นี่แกมาได้ไงเนี่ยฉันไล่แกออกแล้วไม่ใช่เหรอ
ตอนนี้ ฉันได้หลักฐานพยายามฆ่าครบแล้ว แกหนีคุกไม่พ้นหรอก
แอนนี่นี่แอนยังไม่ตายเหรอ แอน แอนยังไม่ตายก็ดีละ แอนให้ไปพี่นะ นะแอนนะยังไงอะเราเป็นผัวเมียกันนะแอน
ก็ได้ แต่แกต้องโอนเงินของแกให้กับบิว
โอ้โห ต้องสิบห้าล้านอะทำไมต้องโอนให้มันด้วยอะ
เพราะว่าแกเนี่ย ทำลายชีวิตของเด็กผู้หญิงคนนี้ เขาต้องหยุดเรียนเพื่อคลอดลูก สิบห้าล้านเนี่ย ถือว่าให้บิวเขาไปตั้งตัว อืม นี่เช็คเซ็นซะ
เออเป็นก็ได้
ของเธอกับลูก เอาไปสิ
แล้วคุณแอนล่ะคะ
สิ่งที่ฉันต้องการอะ เอามันเข้าคุก
แอน ไหน ไหนแอนบอกจะไม่เอาพี่เข้าคุกไง
ฉันบอกแกตอนไหนไม่ทราบ คนเร็วๆอย่างแกเนี่ย ที่ที่เหมาะที่สุด ก็คือคุกเท่านั้น แกหนีไม่พ้นหรอก ไอ้มด
โถ่ย
เอ้าคุณพ่อ กลับมาแล้วเหรอครับ
ไอ้ไอ้ไอ้เหรอ
ใช่ครับผมเองครับ
นี่แกทำบ้าอะไรของแก
ก็ ผมกลัวน้ำมันกระเด็นใส่ไงครับ
เฮ้ย
ไอ้กับข้าวเสร็จหรือยัง เฮ้ย ไอ้ นี่ ไอ้แต่งตัวอะไรของไอ้เนี่ย
ไอก็แค่อยากช่วยจูนทอดกบอะแต่กลัวน้ำมันกระเด็นใส่อะเลยต้องทำอย่างนี้ไง
โหไอ้ข้าวหลังบอกจูนก็ได้เดี๋ยวจูนทอดเอง
ทำแบบนั้นไม่ได้หรอก ไอจะเอาชนะใจพ่อตาได้ไง
เฮ้ยไอ้ไอ้กบไหม้หมดแล้ว
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย
เอาขึ้น ตรงนั้นน่ะ
เฮ้ย
ไอ้
โอ้
กบชาโคครับ
หมดกันกบฉันอุตส่าห์ไปส่องมาทั้งคืนกว่าจะจับมาได้เนี่ย
พ่อ ไอ้เขาไม่ได้ตั้งใจ อย่ากดไอเลยนะ
จะไม่โกรธได้ยังไงล่ะแฟนแกทำอะไรไม่เป็นสักอย่างหนึ่ง ไอ้ทอดกบง่ายๆเนี่ยยังทอดสมัยเลยแล้วมันจะดูแลแกได้ไงยายจูน แล้วแบบเนี่ยจะให้ฉันวางใจ ให้แกแต่งงานกับมันได้ไง
แต่ผมรวยนะครับ
แล้วไงล่ะ ถึงแกจะรวยก็ไม่ได้แปลว่าแกจะดูแลลูกสาวฉันได้ แกคงจะโตมาโดยใช้เงินที่แก้ปัญหาในสิท่า ถึงไม่รู้ว่าการพยายามที่แท้จริงเนี่ยมันเป็นยังไง
คุณพ่อครับแต่ผมรักลูกสาวคุณพ่อจริงๆนะครับ
เราสองคนรักกันจริงๆนะจ๊ะพ่อ ให้เราสองคนแต่งงานกันเถอะนะ
ไม่ ตราบใดที่มันยังทำให้พ่อยอมรับในตัวมันไม่ได้เนี่ย พ่อจะไม่ยอมให้แกแต่งงานกับมันอย่างเด็ดขาด
พ่อ พ่อ
ไม่เป็นไรจูน ไม่ว่าจะด้วยวิธีไหน ไอซ์จะพยายามเอาชนะใจพ่อของจูนให้ได้ กินกบชาโคไหม
สวัสดีครับลุงตี
เฮ้ย
นี่ครับ ผมเอามะม่วงมาฝากลุงตีกับน้องจูนครับ
โอ้โห ขอบใจมากนะพ่อดีมเอามาฝากซะเยอะแยะเลย
ผมอยากให้น้องจูนได้ชิมผลไม้ที่ผมปลูกเองกับมือครับ
พูดแบบเนี้ยอยากจะมาเป็นลูกเขยลุงนะสิ
เป็นไปได้ยิ่งดีเลยครับผมอย่าว่าแต่ลูกมะม่วงเลยมะม่วงทั้งสวนนะผมก็ยกให้ได้ครับ
อืม น่าเสียดายนะลูกสาวของลุงมันมีแฟนแล้วล่ะสิ ถ้าไม่งั้นป่านเนี่ย ลุงอะยกให้พ่อดีมไปแล้ว
ครับผม ไม่เป็นไรครับ
อืมอืม
ผมรอได้ เลิกกันเมื่อไหร่อ่ะ ลุงบอกผมด้วยนะครับ
เฮ้ย ได้อย่างงี้สิวะ
ผมกลับก่อนนะครับ
เออเออเออ
สวัสดีครับ
เออหวัดดีหวัดดีหวัดดีแม่ อืม
พ่อ พ่อไปพูดกับคนอื่นแบบนั้นได้ไง พ่อก็รู้ว่าหนูกับไอซ์อะเป็นแฟนกัน
คนอื่นซะที่ไหน พ่อดีมเนี่ยเขาเป็นลูกชายของเพื่อนพ่อ ฮะไอ้ที่สำคัญเนี่ย เขาทำสวนก็เก่ง ฮะร่างกายนี่ก็ทำงานคล่องแคล่ว ร่างกายก็แข็งแรงเขาสามารถดูแลลูกสาวพ่อได้
ผมก็ปกป้องจูนได้เหมือนกันครับพ่อ
ท่าทางอย่างนี้แล้วเหรอฮะฉันว่าลูกสาวของฉันน่ะ น่าจะปกป้องแกซะมากกว่า
พ่อครับ ผมไม่ได้ขี้ขลาดตาขาวจนให้ผู้หญิงต้องมาปกป้องนะครับ
ถ้าแกไม่ใช่ขี้ขลาดตาขาวเนี่ย แกก็พิสูจน์สิวะ ทำให้ฉันเนี่ยยอมรับในตัวแก และเชื่อใจว่าแกสามารถดูแลลูกสาวฉันได้
ได้สิครับคุณพ่อ คุณพ่อจะให้ผมทำอะไร ผมทำได้ทุกอย่างเลยครับ ถ้ามันทำให้คุณพ่อยอมรับในตัวผม
แกแน่ใจนะว่าทำได้ทุกอย่าง
ได้สิครับ เฮ้ยผีเฮ้ย
เฮ้ยใจเย็น นี่ไม่ใช่ผี นี่คน แต่เป็นคนที่ไม่หายใจแล้ว
คุณพ่อ พาผมมาทำอะไรที่นี่ครับ
เขาพามาทำศพสิวะ
ฮะ ทำศพ
เออ ก็ฉันเป็นสัปเหร่อ ฉันก็ต้องทำศพสิวะ ถ้าแกอยากจะเป็นลูกเขยสัปเหร่อ แกต้องใจกล้าเหมือนสัปเหร่อ
แต่ แต่ผมไม่ถนัดทำศพอะครับ ปกติถนัดแต่บริหารธุรกิจนะครับ
เฮ้ยไอ้นี่ ไหนแกว่าแกไม่ได้ขี้ขลาดตาขาวไง ฮะ แกบอกว่าแกจะทำทุกอย่างแค่ทำศพแค่เนี้ยแกยังทำไม่ได้เลย ฉันจะไม่ให้ลูกสาวฉันแต่งงานกับแกเด็ดขาด
ครับ ทำก็ได้ครับ ทำก็ได้
เอาละ งั้นขั้นแรกเนี่ยเราก็มาจัดระเบียบร่างกายของศพก่อนให้มันเข้าที่ ฉันจะได้มาตาสัง แกไปจับขาไว้ไป
จับขา
เออเร็วๆ
ครับ
ฮี เฮ้ยไอ้ไอ้แกต่อยศพทำไมวะ ศพมันก็แค่ดีด คนตายเส้นมันก็ดีดบ้างเป็นปกติ
แบบนี้ไม่ปกติแล้วครับ ตายแล้วยังมาทำให้คนอื่นตกใจอีกครับ
จะเสร็จไหมวะวันนี้
ทีนี้คุณพ่อก็ยอมยกจูนให้ผมได้แล้วสินะครับ ผมพิสูจน์ให้คุณพ่อเห็นแล้วนะครับว่าผมไม่ได้ขี้ขลาดตาขาว
ไม่ได้ขี้ขลาดตาขาว แต่ทำศพไป หลับตาไปได้ไงวะ
แม่คุณพ่อ ก็มันยังไม่ชินนี่ครับแต่ผมทำเต็มที่แล้วนะครับคุณพ่อ ยกจูนให้ผมเลยนะครับ
ไม่
ครับ
ฉันน่ะมีลูกสาวคนเดียว ฉันจะยกให้ใครง่ายๆได้ไงวะ
แหมคุณพ่อ ยกจูนให้ผมเลยนะครับ
ไม่
โอ้นะครับนะครับ
ไม่ ฉันบอกว่า โอ๊ย
เฮ้ยเฮ้ยคุณคุณพ่อ คุณพ่อคุณพ่อเป็นอะไรครับ
ช่วยด้วย
เอ้ยคุณพ่อทำใจดีๆไว้ครับเดี๋ยวผมพาไปส่งโรงพยาบาลครับ โอ้ยทำไงดีวะขับมอเตอร์ไซค์ก็ไม่เป็น เอาก็เอาวะมาคุณพ่อครับปึ๊บหนึ่งสองสาม เอ้ย
พ่อ พ่อ หมอคะ พ่อฉันเป็นอะไรเหรอคะ
โทษนะคะ คนไข้ไม่เคยบอกญาติเลยเหรอคะว่าคนไข้เนี่ยเป็นโรคหัวใจ
อะไรนะคะ โรคหัวใจ ทำไม พ่อไม่เคยบอกฉันเลยอะ ทำไม
จูน คุณพ่อเขาคงไม่อยากให้จูนกังวลน่ะ
คุณหมอครับ คุณหมอต้องรักษาคุณพ่ออย่างสุดฝีมือนะครับ ส่วนเรื่องค่ารักษามาเก็บที่ผมนะครับ
ได้ค่ะ ถ้าอย่างนั้นหมอขอตัวนะคะ
ไอ้
พ่อจูนก็เหมือนพ่อไอ้นั่นแหละ เรื่องแค่นี้เอง ไอจัดการให้ได้
ขอบคุณนะไอ้ ขอบคุณจริงๆ พ่อ พ่อจ๋า พ่อ
จูน อยู่กับลูกพ่อ
พ่อ ทำไมพ่อไม่บอกหนู ว่าพ่อเป็นโรคหัวใจ
พ่อขอโทษ พ่อเห็นลูกมีความสุขดี พ่อไม่อยากให้ลูกเนี่ยต้องมาเครียดเรื่องของพ่อ
โถพ่อ แทนที่พ่อจะห่วงตัวเอง ดันมาห่วงหนูซะงั้น
จะมีพ่อคนไหน ที่มาห่วงตัวเองมากกว่าลูกเล่า ต่อไป ในภายภาคหน้า ถ้าฉันไม่อยู่แล้ว ฉันขอฝากลูกสาวของฉันด้วยนะไอ้
คุณพ่อพูดแบบนี้ หมายความว่า
ที่ผ่านมา ที่ฉันมีอคติกับแกเนี่ย เพราะว่าฉันรู้ ฉันรู้ว่าฉันเนี่ยจะเหลือเวลาอีกไม่นาน ฉันก็อยากจะได้ผู้ชายที่เข้มแข็ง ที่จะมาดูแลลูกสาวฉันได้ ถึงวันนี้ แกก็ได้พิสูจน์แล้ว ถึงแกจะขี่มอเตอร์ไซค์ไม่เป็น แต่แกเนี่ยก็ได้อุ้มฉัน วิ่งมาส่งถึงโรงพยาบาลตั้งหลายกิโล แกช่วยชีวิตฉัน ฉันเชื่อว่า แกต้องทำแบบนั้นกับลูกสาวของฉันเหมือนกัน ฉันยอมรับแกเป็นลูกเขยแล้ว ไอ้
แสดงว่าคุณพ่อยอมให้ผมกับจูนแต่งงานกันแล้วใช่ไหมครับ
ไอ้
จูน จูนได้ยินที่พ่อพูดไหม เราได้แต่งงานกันแล้วนะ
ขอบคุณนะคะพ่อ ขอบคุณจริงๆ
ไม่เป็นไรอะลูก แต่ พ่ออยากให้แกสองคนเนี่ย รับปากนะ งานแต่งของแกเนี่ย พ่อขอเป็นเจ้าภาพนะ
ไม่มีปัญหาเลยครับพ่อตา